พันตำรวจตรีเชษฐ์สุภาพรพิริยพงษ์พันธ์ สารวัตรสืบสวนทางหลวงสี่กองกำกับการทางหลวงหนึ่งกองบังคับการทางหลวงนครสวรรค์ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงในสังกัด ร่วมกันสกัดจับกลุ่มรถขนแรงงานผิดกฎหมาย โดยสามารถจับกลุ่มตัวนายสรศักดิ์กิจวิบูลย์ศรีอายุสามสิบสามปีชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย และนายพลผูกพันธ์อายุห้าสิบห้าปีชาวจังหวัดตาก พร้อมของกลางเป็นรถยนต์กระบะมีหลังคายี่ห้อโตโยต้าวีโก้หมายเลขทะเบียนผอพึ่งกอไก่สี่สี่สี่หกลำปางและแรงงานชาวเมียนมาสิบห้าคน โดยสามารถสกัดจับกลุ่มตัวได้บริเวณหลักกิโลเมตรที่เก้าสิบเจ็ดบนถนนทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดขาเข้าตำบลหนองบัวอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ สืบเนื่องจากตำรวจทางหลวงได้มีนโยบายให้มีการกวดขันจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งขณะที่ตำรวจทางหลวงสี่กองกำกับการทางหลวงหนึ่งกองบังคับการทางหลวงนครสวรรค์ได้ออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบบนถนนทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดในพื้นที่อำเภอหนองบัว พบรถกระบะซึ่งมีการติดหลังคาไฟเบอร์และฟิล์มกรองแสงทึบดำขับมาบนถนนด้วยความเร็วสูงจึงได้ทำการไล่สกัดเพื่อขอตรวจค้น ซึ่งพบว่าภายในรถทั้งในห้องผู้โดยสารและท้ายกระบะมีการบรรทุกแรงงานผิดกฎหมายชาวเมียนมาที่ไม่มีเอกสารการเดินทางเข้าเมืองถึงสิบห้าคน โดยจากการสอบสวนในเบื้องต้นนายสรศักดิ์คนขับให้การรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างมาจากชายไทยไม่ทราบชื่อให้ไปรับแรงงานต่างด้าวจำนวนสิบห้าคนที่บริเวณอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปยังปลายทางอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีโดยจะได้ค่าจ้างในการขนส่งจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคน โดยมีการจ้างนายพลเป็นเงินจำนวน สองพัน บาทมาคอยสำรวจเส้นทางและยอมรับด้วยว่าเคยรับจ้างทำแบบนี้มาแล้ว ห้าถึงหก ครั้งและเงินค่าจ้างที่ได้มาแต่ละครั้งก็จะนำไปเที่ยวเตร่และใช้จ่ายต่างๆส่วนการสอบปากคำแรงงานชาวเมียนมาผ่านล่ามแปลภาษาให้การยอมรับว่าได้ลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศไทยทางช่องทางธรรมชาติโดยเดินเท้าข้ามมาพักอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนจะมีคนพาออกมาขึ้นรถโดยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อคนจำนวน สองหมื่น บาทก่อนควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองบัวเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป